วิธีตั้งค่าตัวแทน คุณสามารถตั้งค่าเงินปันจากดีลให้แก่ตัวแทนของคุณได้ โดยกำหนดค่าเงินปันเป็นเปอร์เซ็นต์ ระบบจะคำนวณส่วนแบ่งให้อัตโนมัติ ตั้งได้สูงสุด 95% ตั้งค่าเปิดรับตัวแทนของคุณ สามารถเลือกได้ 2 รูปแบบ โดยกดที่ช่องเลือกตัวแทน รูปแบบที่ 1 ตัวแทนทั้งหมดสามารถปันได้ รูปแบบที่ 2 ตัวแทนบางส่วนสามารถปันได้ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว กดบันทึก และคุณสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้ตัวแทนของคุณเปิดรับตัวแทนต่อได้หรือไม่